สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ ตอนนี้กลับมาจากงานขาวดำแล้วนะคะ ก็มานั่งเลี้ยงหมาน้อยนะคะ หมาน้อย10ตัว มีคุณผู้ชายน้อย6ตัว มีคุณผู้หญิง4ตัว รวมกันเป็น10ตัวนะคะ เกิดวันที่29นะโมบอกเลขจะออก410นะคะ 410ค่ะ4คืออะไร4คือหมาน้อย4คือหมาน้อยนะคะ10ตัวก็คือลูกออก10ตัว โอ้เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยนะ แม่ก็มาเลี้ยงดูแม่ด้วยนะแม่ผอมเห็นไหม ผอมมากเลยนะคะคลอดลูก10ตัวผอมมาก เผือกต้องไปซื้อโจ๊กมาให้วันละ4ถุงค่ะวันละ4ถุง วันละ4ถุงนะคะ โอ้เยอะแยะเลยไต่เยอะแยะไปหมดเลยเพิ่งได้3วันนะคะเนี่ยเพิ่งได้3วัน เพิ่งได้3วันค่ะหนูเพิ่งเกิดได้3วัน ยังไม่ลืมตาเลยนะเยอะแยะมากมายเนี่ย แน่ หนูเพิ่งเกิดได้3วันมาลูกมา มนเข้าไปทำไมเดี๋ยวออกไม่ได้ นี่ ยังไม่ลืมตาเลยค่ะ10ตัว มาลูกมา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  หนูตัวน้อยหนูตัวน้อยหนูยังไม่ลืมตาเลย นี่เต็มไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมคะตัวน้อยๆตัวน้อยๆน้อยๆน้อยๆตัวน้อยๆน้อยๆน้อยๆไม่สบายนอนอยู่ข้างบนบ้านนะคะคุณแม่ก็มาดูแลหมาน้อยแทนคุณพ่อ ปกติจะมีคุณพ่อเป็นคนดูแล ไปไหนไปไหน อย่าไปอย่าไปแล้วมันหลกตกท่อ เห็นไหมคะนี่ ตัวนี้น้อย10ตัวเลย10ตัวเลย10ตัวเลยนะจะไปจะไปจะไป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  ตัวนี้เล็กกว่าเพื่อนเลย10ตัว สงสัยแย่งนมเพื่อนกินไม่ได้ ตายังไม่ลืมเอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วมามามาไม่ไปลูกไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวมันจะตกร่องตกท่อ ไม่ไปนะคะ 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 มาเอานมให้ลูกกินแล้ว เอานมให้ลูกกินตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย กินเยอะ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  กินเยอะหนูกินเยอะ ไม่ได้ทำอะไรลูกไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเอามาเยอะหนูกินเยอะ หนูกินเยอะหนูกินเยอะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย ไปไปเอานมให้ลูกกินกินหมดหรือยังข้าวโอ้เก่งจังเลย กินหมดแล้วเก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลยค่ะ เยอะเลยนะคะเยอะเลย10ตัว ให้ลูกกินนมนะคะ ให้ลูกกินนมนะคะ น้องชื่อเจแปนนะ แม่ชื่อเจแปนนะคะแม่ชื่อเจแปนลูก10ตัวจะชื่ออะไรดี ลูก10ตัวจะชื่ออะไรดี ลูก10ตัวจะชื่ออะไรดีเยอะแยะไปหมดเลย กินนมกินนมกินนมจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับโอ้โห เยอะเลยเยอะเลย ไปดูชี้เขาเห่าอะไรกันไปดูชี้ ไปดูชี้เขาเห่าอะไรกันไปดูชี้ เจแปนดูลูกนะ ดูลูกนะคะดูลูกนะคะ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยไปไปกินนมกินนมกินนม กินนมกินนมกินนม กินนมกินนมกินนม แย่งกันกินนม10ตัว ตาสักหน่อยต้องซื้อหัวอาหารมาเสริมแล้วเพราะว่าน่าจะไม่พอกิน ต้องซื้อหัวอาหารเป็นน้ำนะคะมา ให้กิน ออกมาดู5ตัวนี่สิ เดี๋ยวไปดู5ตัว อันนี้อีกตัวนะคะถุงทองค่ะท้องใหญ่มากเลยนะคะถุงทอง ท้องใหญ่มากเลยนะใกล้จะคลอดอีกแล้ว ท้องใหญ่มากนะ ถุงทองมาลูกมาท้องใหญ่มากเลย ถุงทองกำลังมีท้อง มีท้องแล้วลูกเนาะ ถุงทองกำลังมีท้องท้องใหญ่ท้องใหญ่ ท้องใหญ่มากเลยใกล้จะคลอดแล้วอุ้ย ไอเตี้ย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 สุพรรณอย่ามายุ่ง อันนี้ชื่อสุพรรณนะคะตัวเตี้ยๆนะคะเป็นตัวผู้ แต่ตัวนี้ถุงเอ้ย ถุงทองมานี่ลูกมาถุงทองมานี่ไอ้ถุงทองนะท้องใหญ่มากเลยนะคะท้องใหญ่มากเลย ท้องใหญ่มากใกล้รอวันคลอดแล้วนะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะได้มีหลานอีกเต็มบ้านดูค่ะท้องใหญ่ใหญ่ ท้องใหญ่มากเลยตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยไปแล้ว ตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยไปแล้วนะคะแต่ตัวนี้มันดื้อมันกระโดดโลดเต้นนะกำลังทำที่คลอดให้แล้ว กำลังทำที่คลอดให้นะคะ ไปดูที่คลอดถุงทองถุงทองมานี่ลูกมา ถุงทองมานี่ลูกดูถุงทองท้องใหญ่ ถุงทองท้องใหญ่ ถุงทองท้องใหญ่ท้องเอ้ย ไอเจแปน ถุงทองท้องใหญ่ถุงทองท้องใหญ่ท้องใหญ่ท้องใหญ่ถุงทองท้องใหญ่ท้องใหญ่ท้องใหญ่ใกล้คลอดแล้วใกล้คลอดแล้ว ใกล้คลอดแล้ว อันนี้ถุงเงินมานี่ไอถุงเงินขี้ดื้อ ถุงเงินขี้ดื้อมาถุงเงินมานี่ถุงเงินไอ้นั่นตัวนั้นชื่อถุงเงิน ตัวนั้นชื่อถุงเงินค่ะไอ้รูปหล่อถุงเงินรูปหล่อ หมาสองตัวเนี่ยมาจากวัดชลบุรีนะคะ เอารถตู้ลงไปเอานะ พระอาจารย์ที่ไปทอดกฐินนะคะ เพื่อนก็ หมาคลอดลูก11ตัว อยากให้โยมสวยเอาไปเลี้ยง2ตัว ตั้งชื่อให้เรียบร้อยไว้กันถุงเงินกับถุงทองนะ เอารถตู้ตีไปเอามาจากชลบุรีนะคะถุงเงินกับถุงทองนะคะ อันนี้เป็นเจ้าแม่หมานะคะ อันนี้เจ้าแม่หมา ชื่อ ซีเนียร์ ชื่อซีเนียร์ทนมากนะคะ ดูถุงทองเดินตุ้ยๆท้องใหญ่มากว้าย ไอ้สุพรรณ ตัวแม่ที่คลอดลูกชื่อเจแปน น้ำมนต์ตั้งชื่อจังหวัดนะชื่อเจแปนอันนี้ชื่อสุพรรณบุรีนะ สุพรรณบุรีนะสุพรรณบุรีเนี่ยซีเนียร์สีดำ ซีเนียร์สีดำ ถุงเงินถุงเงินทองปุ้ง ถุงเงินทองปุ้งถุงเงินทองปุ้งใกล้จะคลอดแล้วรอคลอด นี่ดูซิไอ้สุพรรณตัวเตี้ยนี่ สุพรรณเตี้ยนี่สุพรรณเตี้ย สุพรรณเตี้ยไอ้เตี้ยนี่สุพรรณเตี้ยนี่เตี้ยกว่าเพื่อนเลย สุพรรณเตี้ยเลย สงสัยถุงเงินหาที่คลอดละ